สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม Mobile Legends นะครับ วันนี้เราอยู่กันกับ Chris Gaming นะฮะ มีการอัปเดตเกมนะครับ เมื่อวันที่ สิบเก้า ที่ผ่านมานี้นะครับสำหรับเกม Mobile Legends นะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรไงบ้างนะครับ ก่อนอื่นฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจ แล้วก็ช่อง YouTube ให้ด้วยนะครับ อัปเดตแรกนะฮะก็คือวันที่ ยี่สิบสาม นี้จะมีฮีโร่ตัวใหม่เข้ามานะครับ เป็นฮีโร่นักยิงชื่อว่านาธานนะครับ อัปเดตต่อไปนะครับก็จะเป็นเรื่องของการปรับปรุงฮีโร่นะครับ มีการปรับปรุงฮีโร่หลายตัวด้วยกันนะครับ ได้แก่ คาริน่า ปากิโต โฟเวียส โปโปคูป้า ไมโนทอร์ ซัน ลูน็อก ลัวอี้ ฮารี่ อีฟ มาทิด้า แล้วก็บาลมอนนะฮะ ฮีโร่ตัวแรกนะครับที่ปรับก็จะเป็นตัวนักฆ่านะฮะ คาริน่านั่นเองนะครับ โดนปรับลด passive ลงจาก สิบสาม เหลือ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ และ skill หนึ่งเคลื่อนที่เท่ากันทุกเลเวลคือ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ทีเด็ดนี้น่าจะอยู่ที่ skill สองเลยครับ มีการปรับให้แรงขึ้นนะครับ
どんなに叫んでも私の声。
ปากิโต้นะครับ ตอนนี้ก็คือปรับให้เหลือแค่ สาม stack เท่านั้นนะครับ และการเก็บ stack นี้ง่ายขึ้นมากนะครับ ก็คือใช้ skill ไม่โดนฮีโร่หรือไม่โดน monster ใดๆ ก็ทำให้ stack ขึ้นได้นะครับ แต่การโจมตีปกติจะไม่สามารถเก็บ stack ได้อีกแล้ว ส่วนโฟเวียสนะครับ มีการปรับลด cooldown skill หนึ่งลงจาก สามจุดห้า วิ เหลือ สองจุดห้า วิ แล้วก็เพิ่มความแรงของ skill ultimate ขึ้นอีกนะฮะ การปรับใหม่ครั้งนี้น่าจะทำให้เล่นโฟเวียสได้ง่ายขึ้นและแรงขึ้นฮะ
俺に命令するな、アスタロス。誰一人生きて帰れると思うな。
ส่วนคู่หูโปโป้และคูป้านั้นมีการปรับเลือดของโปโป้ขึ้นและลดเลือดของคูป้าลง skill วาง trap เพิ่ม cooldown skill สอง เวลาเปิด ultimate นะครับ แล้วก็เรียกหมากลับมาจะได้เกราะที่เพิ่มขึ้น แต่ว่าจะลดเวลา stun ลงเหลือแค่เพียง ศูนย์จุดสี่ วินาที ไมโนทอร์ปรับ skill passive นะครับ เพิ่มค่าความโกรธ สามารถใช้ skill โดนศัตรูที่ไม่ใช่ฮีโร่นะครับ ก็สามารถเก็บค่าความโกรธได้นะครับ ส่วน ultimate เพิ่มค่าความโกรธขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ซันปรับ cooldown skill หนึ่งเป็น สิบ วินาทีทุกเลเวลครับ ส่วนลูน็อก nerf ค่าเจาะเกราะเวทและค่าพลังป้องกันที่ได้จากโบนัส cooldown ลง
夢物語に過ぎません。
私が示す方向こそが未来。
ลั่วอี้ถูก nerf damage ต้นเกมเบาลงส่วน late game จะแรงขึ้น ส่วนสกิล Ultimate มีการลด cooldown ลง แล้วก็เพิ่มระยะสูงสุดของช่วงต้นเกมให้ไกลขึ้น ฮาร์รี่ถูก nerf stack สูงสุดของการลดพลังป้องกันเวทจาก สิบห้า เหลือ สิบ อีฟโดน nerf Ultimate นะครับ เมื่อเปิด Ultimate เนี่ยลดเกราะลงนะครับ ลดพลังเวทโบนัส ลดระยะเวลาในการ stun คู่ต่อสู้เมื่อคู่ต่อสู้จะออกจากวง Ultimate นะครับ มาทิด้ามีการปรับสมดุลนะครับ มีการ buff ในส่วนของตัว Passive Damage ให้แรงขึ้นนะครับ จากการโจมตีปกติ ส่วนสกิลหนึ่งมีการลด damage ช่วงต้นเกมลงนะครับ บอลมอนมีการลด cooldown สกิลสองและก็ Ultimate นักฆ่าเบเนเนต้าถูก nerf เอช พี พื้นฐานลงนะครับ ลดพลังป้องกันกายภาพพื้นฐานลงด้วยเช่นกัน ส่วน Xbox ถูก nerf ความแรงของสกิลหนึ่งลงนะครับ buff แซกให้ได้เลือดมากขึ้นเมื่ออยู่ในร่างฝันร้ายจากนรกจากสกิล Ultimate นะครับ ส่วนเจ้าแท้งอย่างไทเกียวนั้นถูก nerf ระยะจากสกิลหนึ่งลง เต้าอ้วนอย่างน้องกลูก็โดนเช่นกันนะครับ การฟื้นฟู เอช พี นะครับ เมื่อแยกร่างตอนใช้สกิล Ultimate ก็สามารถดูดเลือดได้น้อยลงนะฮะ ส่วนตัวเราชอบการปรับครั้งนี้มากนะครับ เรื่องของอุปกรณ์นะฮะ หากว่าเราซื้อไอเทมในช่วงของ สิบห้า วินาทีแรกแล้วเราขายเราจะได้ราคาเท่าเดิมนะครับ เหมาะกับสาย roam นะฮะ ที่ซื้อ roam ชนกันนะฮะ ส่วนไอเทม roam เสริมพลังก็มีการปรับลด damage ลง ไอเทม roam เอื้อหนุนปรับให้ดีขึ้นนะครับ ถ้าหากว่าเพื่อนเราที่อยู่รอบๆยังไม่มีใครต้องการ heal effect ก็จะยังไม่ทำงาน ลดความสามารถไอเทมขวานสงครามลงด้านพลังโจมตี แล้วก็ stack เจาะเกราะกายภาพ ส่วนเอฟเฟกต์ถ้าหากว่าถูกใช้โดยนักยิง นักเวท หรือว่า support ก็จะลดลงเหลือแค่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ไอเทมปีศาจคำรามลดเจาะเกราะกายภาพลงเหลือ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไอเทมดาบแฝดสังหารปรับพลังเวทจาก เจ็ดสิบ ขึ้นเป็น เจ็ดสิบห้า ไอเทมคาถาอัจฉริยะลดค่าเจาะเกราะลง ไอเทมดาบศักดิ์สิทธิ์ลดค่าเจาะเกราะเวทจาก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เกราะโชติช่วงป้องกันเวทได้ลดลงแต่ได้เพิ่มเลือดจาก แปดร้อย เป็น เก้าร้อยห้าสิบ เกราะสนธยาสามารถสร้างความเสียหายเพิ่มเติมจาก สี่เปอร์เซ็นต์ เป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ จากเลือดสูงสุด โหมด Arcade ต่างๆที่จะเข้ามานะครับ อัปเดตรายละเอียดตามนี้เลยนะครับ ส่วนรายละเอียดอื่นๆจะเป็นเรื่องของการแก้บั๊กต่างๆ สามารถดูรายละเอียดได้ตามนี้เลย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ